เมื่อกี้ สวยมาก หัน
สวัสดีครับผมนายอนุภาส ปฎิเสนนะครับ หรือว่าสจ.น้อยนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่สายเขต 3นะครับ กวันนี้นะครับปามาแอลนะครับ มาดูศูนย์การเรียนรู้ปูดอก ถ้ำหลวงนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่นี่นะครับพร้อมกับครู
เจ้าขออนุญาตแนะนำตัวนะคะครูแอลแพรวพันธ์เจ้าจากโรงเรียนเทศบาล2วัดปะยางเจ้า
ก็ศูนย์ตรงนี้นะครับ ศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 69 นะครับ บ้านนาปงนะครับ หมู่ที่ 8 ตำบลลุ่งผาอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็แนวความคิดนี่เมื่อประมาณสัก 2 เดือนที่แล้วนะครับ ที่ไปเห็นปูดอกข้อแดงนะครับ ซึ่งเป็นปูสัตว์พันธุ์ หายากนะครับ ไปหันที่น่านกุ้งเต้นแล้วก็ไปหันที่ในขุนน้ำนางนอนนะครับ เขาห้องว่าป
เจ้า
ลาพลุนะครับ
ค่ะปลาพุ
มันจะอยู่ที่ขุนน้ำนางนอนอย่างเดียวนะครับมัน
เจ้า
แล้วก็เป็นสัตว์ป่าที่เป็น ปูพันธุ์หายากนะครูเอลเนาะ
ค่ะ เจ้าปูพานค่ะอยากตีพบเจอตีไหนบ่ค่อยได้เจ้า
ใช่ มันมีที่เดียวในประเทศไทยก็คือที่ขุนน้ำนางนอน
เจ้า
หรือว่าแถวเทือกเขา ดอยนางนอนนี่แหละนะครับเนาะ
เจ้าแม่นค่ะ
ก็มันจะมีที่แถวบ้านจ้อง นะครับ
เจ้า
น้ำจำ
จะอยู่ในเขตโป่งผาของเฮานะเจ้าเนาะเจ้า
ปงผานะครับเมื่อก่อนก็จะมีปงงามแถว ถ้ำปมถ้ำป่านะครับ
อ๋อเจ้า
ที่ตอนนั้นมีลักอยู่ครับตอนหลังก็ลิงมันเป็นอาหารของลิงเนาะลิงมาใส่กินมันก็ใครหายไปนะครับ ตอนนี้มันก็ จะมีอยู่แถว ขุนน้ำนางนอนนะครับ
ค่ะ
อยู่นาปงนะครับ
เจ้า
มันอยู่ในห้วยเนี่ย
มันอยู่ในห้วยละเจ้าแหละ
นะครับ มัน แบบอยู่ ในนานะครับ
เจ้า
มันก็เลยห้องว่าเป็นปูห้วยนะครับ
อืม
ชาวบ้านบ้านเขาห้องว่าปูดอกนะครับเมื่อก่อนเปิ้นเอามา อันแปลงปูดอกแปลงปูอย่างเก็มอ่ะ
อ๋ออันนี้เอาไปแปลงปูดองเค็มนะคะเจ้า
ครับใส่ส้มตำ ดอกเค็มนะครับ มันจะมีรสชาติที่อร่อยนะครูแอลนะครับ
อืม
แล้วก็ล้ำแล้วก็ที่นี่มันเหมือนเข้ามันก็เริ่มสูญหายแล้วจากแล้วครับ ผมก็เลยมีความคิดว่าจะอนุรักษ์รักษา พันธุ์อันนี้ไว้นะครับโดยการที่ นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย
เจ้า
นะครับเอามาขยายพันธุ์นะครับ
เจ้า
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสัก400กว่าตัวนะครับ ประมาณ 200กู้นะครับ
อืม
<laughs> มีนะ
เจ้า
สมมุติว่าถ้าเราผสมพันธุ์มันสำเร็จนะครับ คือมันผสมพันธุ์ธรรมชาตินะครับ มันใช้เวลาในการผสมพันธุ์นานนะครับ
อืม
เป็นวันนะครับ อันนี้ผสมพันธุ์กันแล้ว4-5คู่นะครับคาดว่าสัก
เจ้า
2-3 เดือนนี้เราได้ ลูกปูจำนวนมหาศาลแล้วก็ตอนนี้เราก็ ดำเนินการนะครับ ปล่อยคืนธรรมชาติไปห้อง
อืมเจ้า
นะครับ เอาไปเป็นเชิงพาณิชย์ห้องเนาะ
เจ้า
<laughs> แล้วก็เอาให้พี่น้องชาวบ้านได้เลี้ยงแล้วก็ เพื่อเชิง
เพื่อให้เปิ้นได้มีรายได้เสริมตัวเองนะเจ้าเนาะ
ได้มีรายได้เสริมช่วงโควิดเนี่ยครับ
เจ้า
ลักษณะสำคัญของปูชนิดนี้นะครับ มันจะมีความกระดองมันจะแข็งนะครับอ่านครูแอล
เจ้า
แข็งกว่าปูนาหลายเต่านะครับ แล้วก็มีลักษณะสวยงามนะครับ โดยเฉพาะที่ตรงข้อต่อหรือว่า ตรงนี้นะครับมันจะมีสีแดงนะครับบน
ตรงกล้ามมันก็เจ้า
ครับ ใช่ครับ ข้อต่อตรงนี้ครับ มันจะมีสีแดงทุกจุดนะครับ เวลามันกางออกมามันก็จะมีสีแดงนะครับ หรือว่าบางอันก็ ถ้ามันอยู่ในน้ำที่สะอาดมันก็จะสวยงามนะครับ มันอยู่ส่วนมากจะอยู่ในน้ำในห้วยน้ำในใสสะอาดมาอยู่ในคีเปอร์นะครับ แต่วันนี้เรา นำมาเลี้ยงลองทดลองหลายๆตีนะครับว่าในบ่อดิน บ่อสังกะสีนะครับบ่อเปลหรือแม้แต่ทำคอนโดไม้ไผ่ให้อยู่นะครับเนาะก็หลายๆอย่าง ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับก็ยังใช้เวลาในการเรียนรู้อีกสักปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่เห็นแล้วก็ที่ปูหนีไปอยู่เลยคือป่าพรุที่ขุนน้ำนางนอนนะครับ
อืมเจ้า
ป่าพรุนะครับกลางวันเนี่ยมันจะหลบอยู่ในป่า นะครับป่าพรุขุนน้ำนางนอนนะครับแล้วกลางคืนมันก็จะออกมา
เจ้า อืม
หาเหยื่อหาอาหารกินแล้วก็มาผสมพันธุ์ก็จะมาผสมพันธุ์กันช่วงฤดูฝนนี่ครับ
อ๋อ เจ้า ดูลักษณะแล้วปูชนิดนี้ค่อนข้างดุร้าย
<laughs> มันสัญชาตญาณของปูห้วยนะครับเนาะถ้ามันแข็งแกร่งมันก็อยู่ธรรมชาติยากนะครับ
เจ้า เจ้า
อนาคตเรื่องของปูชนิดนี้เมื่อเรา ทำการ ขยายพันธุ์สำเร็จนะครับเราก็จะให้ชาวบ้าน ในส่วนของเราในท้องถิ่นในการเลี้ยงและก็ที่นี่เราจะ เป็นปูที่สวยงามนะครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะจัดแข่งขันปูดอกที่สวยงาม นะครับ ซึ่งอาจจะสร้างรายได้ปูหนึ่งตัวหนึ่งอาจจะมีราคาหลายหมื่นบาทนะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดมัน ทราบข่าวว่าอบจ.เชียงรายเนี่ยเพิ่นจะมาจัดงานมหกรรมไม้ดอก
เจ้า
ถ้ำหลวงนะครับ ประมาณสิ้นปีถ้าโควิดมันซานะ
เจ้า
แล้วเราจะเอาอัน ปูของเขาเนี่ยไปโชว์ที่นั่นให้ชาวบ้านให้รู้ว่า และก็เขาจะได้ส่งเสริมให้พี่น้องชาวบ้านมีอาชีพในการเลี้ยงปู นะครับ และ บ่ให้ใครไป ทำลายวงจรมันเนาะเราจะอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ
เจ้า
เป็นปูของเจ้าแม่นางนอนก็
อ๋อเนี่ยเจ้า
ได้นะครับ สวยงามครับ กำเนาะผู้แอวเนาะเราจะพาไปดูแหล่งกำเนิดหรือต้นกำเนิดหรือแหล่งที่อาศัยของปูชนิดนี้นะครับปูดอกข้อแดงนะครับป่าพรุขุนน้ำนางนอนครับ
เจ้า อืม เจ้า เจ้า
มันจะอยู่รวมกลุ่มกันเยอะมากมีจำนวนมหาศาลนะครับ
อ๋อ เจ้า
อยู่ที่อื่นมันอาจจะปลอดภัยเนาะอยู่ในเขตอุทยานอาจจะปลอดภัยที่สุด
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนแสนน่านนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการนะคะ วันนี้เราจะพานักท่องเที่ยวไปชมวิถีชีวิตของปูดอกข้อแดงณสถานที่ตรงนี้เลยค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ป่าพรุปูดอกข้อแดงขุนน้ำมรกตนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันครูแอลแพรวพันธ์นะคะ ซึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับน้องแขกค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แขกนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เตรียมการนะคะ วันนี้เราจะพา มาชมวิถีชีวิตของปูดอกข้อแดงนะคะ แล้วก็มาพามาชมรู ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราสังเกตไว้เมื่อกี้นะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่มีรูของปูดอกข้อแดงเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมบริเวณตรงนี้ถึงมีเยอะคะ
ถ้าหลังตกใหม่ๆเพราะตรงนี้จะเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเขาเรียกว่าเป็นป่าพรุน้ำจืดนะคะ
อ๋อ มาแขกมา ถ่ายรูปไว้อีก
สังเกตนะคะ ลักษณะของปูเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฤดูผสมพันธุ์นะคะ ก็จะออกมาให้เห็นทั่วไปแต่จะมีเยอะที่สุดณจุดนี้ จุดเดียวและเป็นแห่งเดียวของประเทศไทยค่ะ ที่เราค้นพบ ค่ะ แล้วเป็นปูเฉพาะถิ่นด้วย ปูที่โดดเด่นลักษณะเฉพาะของปูดอกข้อแดงนะคะ ตัวโตเต็มที่ของปูดอกข้อแดงเนี่ยจะเป็นตัวผู้ลักษณะ กล้ามหรือว่าลำตัวจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเมียนะคะแล้วจะเป็นปูที่สวยงามมากก็คือบริเวณตรงข้อของปูต่างๆเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวโตเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 เซนติเมตรแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเห็น เพราะว่าลักษณะเฉพาะคือปูจะออกมาหากินช่วงเวลากลางคืน หรือหลังฝนตกใหม่ๆ ตอนนี้คือสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นป่าพรุ ของขุนน้ำนางนอนนะคะ ก็จะ รูปูจะเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะไปตามติดชีวิต ปูเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หากว่าทุกท่านท่านใดนะคะ อยากที่จะ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับปูดอกข้อแดง หรือว่าอยากเห็นตัวจริงๆนะคะ สามารถมาชมแล้วก็มาดูกันได้นะคะ ที่อุทยานแห่งนี้นะคะ ขุนน้ำนางนอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่ใน EP หน้า หรือว่าเราต้องคอยติดตามว่าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ครูแอลแพรวพันธ์และ
แขกค่ะ
ค่ะ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ